สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกๆท่านหรือว่า เอฟ ซี เนาะหลายๆคนบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะหรือว่า เอฟ ซี ทางต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าววันไซอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าววันไซจะพาพี่พาน้องไปเที่ยวไปชมให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าปี้งไก่ใหญ่นาป่งพี่น้องทางเมืองคงเชโดนเฮามื้อนี้พี่น้องและไปเบิ่งทีเด็ดกันเลยก็คือเหล้าขาวเมืองคงพี่น้องเนาะเฮาจะไปเบิ่งทีเด็ดกันเลยมื้อนี้เนาะบ่าววันไซจะพาเที่ยว อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้ทางบ่าววันไซเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะไปเฮาไปกันเลยบัดนี้บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะรอบทางบ้านนาป่งเฮาเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันเลยพี่น้องมีปิ้งไก่หลายเด้นี่มีแต่ปิ้งไก่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมผู้ใดอยู่ไกลมาอุดหนุนแหน่บ้านนาป่งเฮาเองเนาะเอ้ยสบายดีสบายดีสบายดีบ่เอ้ยขายปิ้งไก่บ่นี่โอ้เบิ่งพี่น้องปิ้งไก่ขอถ่ายเด้อปิ้งไก่นาป่งพี่น้องปิ้งไก่แซ่บปิ้งไก่ใหญ่เนาะเบิ่งมีปิ้งไก่สบายดีแม่เอ้ยขายดีอยู่บ่มื้อนี้แม่อ๋อปิ้งไก่งามเนาะเป็นตาแซ่บเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อปิ้งไก่นาป่งเฮาเองมีหลายเด้อพี่น้องอยู่เบิ่งมีทั้งปิ้งปลารสพี่น้องปิ้งกบปิ้งเขียดได้เด้อนี่เออตัวกบตัวเขียดก็มีพี่น้องมีหลายเนาะพี่น้องเนาะมีหลายปิ้งทีเด็ดทีเด็ดพี่น้องไปเบิ่งทีเด็ดกันเลยไปเบิ่งทีเด็ดกันเลยเนาะนี่ก็คือเหล้าขาวเมืองคงพี่น้องทีเด็ดกันเลยเหล้าขาวเมืองคงปิ้งไก่นาป่งระวงสาละวันได้เพิ่นว่านะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยได้นี่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักเหล้าขาวนี่คอมเมนต์มาพร้อมเออ ไปเบิ่งกัน เนาะเป็นตาแซ่บหลายหลาย ขายไม้จะได้นี่แม่ โอ้ มีมีหลายราคาบ่แม่
ห้าสิบห้า ตัวหน่อยนี่สี่สิบห้า
ไก่แซ่บเนาะ
อ้าว ไหนมาเป็นกัน
เขาเพิ่นก็ขายขนมมกแม่นบ่แม่เฒ่าขนมมกบ่
อยาก
โอ้โห
ลองเบิ่งบ่
บ่
ข้าวสดได้นี่
ข้าวสดบ่
เจ้า
เออ เฮ็ดข้าวเหนียวเฮานี่บ่แม่
เออข้าวเหนียว
โอ้เบิ่งขนมมกเพิ่นพี่น้องเบิ่งขนมมก
เออ ลองเบิ่ง
ตาแซ่บอยู่ได้เนาะ
แซ่บได้ข้าวใจมะพร้าว
ขายก้อนเท่าใดแม่
ก้อนละพันหกพันห้า
อ๋อก้อนละพันหกพันห้า เออเอาให้เอาให้ลูกได้แม่
เอาจะพัน
เอาห้าพันก็ได้
เอาหาพัน ฮ้อนมื้อคืนฮ้อนเมื่อคืนกะบ่เน่าคุยเด้อเขา
เออ โดยโดย
มื้อนี้ก็
เบิ่ง มีเหล้าขาวอีก อันนี้ปลาหมึกบ่แม่แม่นบ่ ก็แซ่บเนาะ นี่ก็ไปตามเส้นทางเมืองคงเซโดนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพาพี่น้องมาเที่ยวเมืองคงเซโดนมื้อนี้ เอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่เป็น นี่ก็จะเป็นตลาดทางตลาดใหญ่เมืองคงเซโดนเนาะตลาดฟ้าบันดาลแก่นเฮา โอ้มีงัวมีควายเนาะหลายเนาะ นี่ก็ถึงฤดูยามเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง จะพาพี่น้องไปเที่ยวเนาะเมืองคงเซโดน นี่ก็จะเข้าสู่ทางตัวเมืองเนาะตัวเมืองคงเซโดนเฮา กล้องมันก็จะสั่นจะหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันใส่ขี่รถเนาะ ทีนี้เฮาก็ฮอดจุดขัวสั้นเนาะพี่น้องมันมีขัวสั้นขัวยาวเด้อเมืองคงเซโดนเฮานี่ ฮอดจุดขัวสั้นแล้วพี่น้อง ยังอีกขัวอย่างหนึ่งก็คือขัวยาวเด้ ชาวเมืองคงเซโดนเฮามักเอิ้นว่าขัวสั้นขัวยาวพี่น้อง อันนี้แม่นคอยาวพี่น้องเด้อฮอดคอยาวเลย มาพาพี่น้องมาเที่ยวฮอดคอยาวแล้วได้นี่จะก้าวเข้าสู่ทางเมืองคงเซโดนเฮา ตามเส้นทางก็จะมีเฮือนพี่น้องเนาะยังเรียงกันอยู่ตามเส้นทาง นี่ก็ฮอดคุ้มธงเจริญแต่พี่น้องเมืองคงเซโดนเฮาเนาะ ยังเป็นคุ้มธงเจริญพี่น้อง เอาพาพี่น้องเฮามาเที่ยวมาชมเบิ่งในเขตตัวเมืองแหละ อ้อมแอบเมืองเนาะ หลังจากที่เฮามาแต่นาป่งพี่น้องก็เบิ่งคลิปกันต่อ เฮาก็จะใกล้จุดซุ้มวัดโคงใหญ่เลยเด้นี่เนาะ เฮาก็จะใกล้จุดซุ้มวัดโคงใหญ่แล้ว เฮาพาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมทางเมืองคงเซโดนเฮา บ่ว่าจะเป็นวัดโคงใหญ่หรือว่าโคงน้อยเนาะหลาย เป็นวัดเนาะวัดโคงใหญ่บ้านเฮา นี่จะเป็นแบบเมืองเก่าเนาะบ้านเก่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะเมืองเก่าแต่กี้ตลาดอยู่แถว บ้านนี้แหละพี่น้องเป็น เดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายออกไปอยู่ทางนอกเนาะตลาดเฮา อยู่นี่จะเป็นโค้งใหญ่เนาะเป็นบ้านโค้งใหญ่เฮา เป็นบ้านโค้งใหญ่เฮาเนาะนี่ คลิปอาจจะบ่แจ้งบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันถือกับแสงเนาะบ่มีการสะท้อน บัดนี้เราจะเข้าไปทางซอยคุ้มตลาดเก่า เนาะ เอาพาพี่พาน้องมาเที่ยวทางเมืองคงเซโดนเฮา เข้ามาทางซอยแคมเซ่เบื้องแคมเซ่เนาะพี่น้องเนาะเบื้องตลาดเก่าข้าววังหันพู้นแหละเนาะ ทางซอยแคมเซ่ เอาพาพี่น้องเข้ามาทางซอยเบื้องแคมเซ่ม่วนในเบื้องนี้มีโฮมยังหลายเนาะพี่น้องเนาะยังคือเก่าอยู่ อันนี้ก็เป็นจุดตลาดเก่าพี่น้องวางหันขายผักขายหยังอยู่นี่แหละ วางหันเนาะ เป็นกลุ่มตัวนี้แหละเนาะ เป็นบ้านเก่าเนาะพี่น้องเนาะเมืองคงเซโดนเฮาทางแคมเซ่เบื้องนี้เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามแลงนี่ก็โอ้ม่วนม่วนหลายพี่น้อง บรรยากาศยามแลงนี่ก็ม่วนหลาย เพราะว่ามันมีแดดเด้ แดดก็บ่แรงพี่น้องมันมีฮ่มหลายเพิ่นว่า เป็นทางแคมเซ่เฮา โอ้นี่แม่เฒ่าเพิ่นก็เนาะ เพิ่นเฮ็ดคันหมักเบนพี่น้องมื้อนี้เป็นวันพระเนาะวันพระวันศีลเพิ่นเฮ็ดคันหมักเบนมื้อนี้ เส้นทางในเมืองคงเซโดนเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เนาะมาเที่ยวมาชมกันได้พี่น้องเพราะว่ามีโฮมมีหยังหลายพี่น้อง บ้านเมืองเฮาก็เป็นแบบ สิ่งอันนั้นเนาะมันม่วน ห่มเย็นดีเด้อพี่น้องแคมเซ่เบื้องนี้เนาะ ผู้ใดมีเวลาว่างก็ขี่รถมาเลาะหลิ้นก็ได้ อย่าลืมอย่าพลาดหาโอกาสมาเที่ยวชมให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเมืองคงเซโดนเฮา เป็นเมืองขาวขาวสาวงามได้พี่น้องดินแดนอุดมมั่งมีเนาะ สมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำพี่น้อง ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ พี่น้องเมืองคงเซโดนเฮาก็มีแต่คนใจดีดีเด้อพี่น้องเด้อ เออมาเที่ยวมาชมได้ เอาละยามสุดท้ายพี่น้องบ่าววันไชก็จะขอ เนาะจุดไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามให้บ่าววันไชเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเอาขอขอบใจหลายๆ